โรงเรียนมัธยมจอห์นนี่คาร์สันจูเนียร์ ที่นั่นเขาพัฒนาการเล่นมายากลซึ่งเขาเรียกว่า The Great Carsoni มันกลายเป็นสิ่งฮิตในท้องถิ่นภายหลังจอห์นนี่ได้ทำให้คาร์ซนี่โดดเด่นในรายการ The Night Champion เมื่อจอห์นนี่คาร์สันออกจากเนบราสกาขณะยังเป็นหนุ่ม เขาได้ตามจารีที่มีมายาวนานถึงขนาดนี้จารีต้องการมุ่งหน้าข้ามทะเลเพื่อตามหาชื่อเสียงและโชคในฝั่งตะวันตก แต่ไม่เหมือนคาร์สัน
อร่อยไหมคะอร่อยไหม
มากมายต่อหน้าเขาคือพบที่คาสกาด้วยเท้าเกวียนและสันหลังม้า
อร่อยไหม อร่อยมากเลยบอกแม่ก่อนอร่อยมากเลย
จารีบอกเขาได้เห็นของฟอร์ลีนครั้งแรกด้วยความประทับใจส่วนพื้นเมืองอเมริกันในผู้บุกเบิกเพียงกายฉกรรจ์ ได้ข้อมูลดินแดนล้ำหน้าและความงามโบราณ
บอกแม่ก่อนอร่อยไหมคะ
ที่มีอายุนับ
อยากได้อันใหญ่ก็
2-3 ล้านปี วันนี้
มันใหญ่เกินมั้งลูกมันใหญ่เกินมั้ง
หนทางเอกสิทธิ์ในการชมธรรมชาติที่น่ามหัศจรรย์ของเนบราสกาก็คือ
อ่ะ
การท่องเที่ยว ในทางอากาศ ซึ่งเราจะสามารถชมทิวทัศน์อันน่าทึ่งได้อย่างมีความสุข
ด็อกซิลล่าคืออะไร
ด็อกซิลล่าที่สุดของสตรีมมิ่งสารคดีพากย์ไทยดูได้ไม่จำกัดทุกที่ทุกเวลา โหลดเลย ทุกที่ในโลกล้วนมีเรื่องราวเล่าขานและความสัมพันธ์ระหว่างกัน
โหลดแล้วนะ
เอาใส่ปากเร็วใส่ปากเร็วใส่ปากเลย ใส่ปากเลยค่ะใส่ปากเลยลูก
Streaming the next
อืมอืมอืม
Doczilla. No the unknown.
ใส่ข้าวด้วยใส่ข้าวด้วย ใส่ข้าวด้วยลูก เอาข้าวใส่ด้วยใส่ข้าวใส่ด้วย
Wildlife. Nature. Science. Mystery. History.
เอาใส่ปาก เร็วเร็ว
Archaeology. Lifestyle. Home. Garden. Excitement. And more. Doczilla. ปารีสฝรั่งเศสปี 2006
เราพบกระดูกแต่เป็นของใคร
มันไม่ใช่กระดูกคร แต่เป็นคนไข้ มันจะพาคุณย้อนกลับไปในอดีตครับใน
ใส่ปากเลยใส่ปากเลยไม่เอาไม่เอา
ที่ ถึงเลยทีเดียว
ตักใส่ปากเลยค่ะใส่ปากเลยลูก ใส่ปากตักข้าวใส่ด้วย
ก็ซิล่าสตรีมมิ่ง ดูได้ไม่จำกัดทุกที่ทุกเวลา
เอออ่ะอ่ะอ่ะอ้ำบ
บน iOS และ
ู
Android
เอาเข้าปากเอาเข้าปาก
มีบางอย่างที่
ผมเจออะไรมาเยอะแต่ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนมีบางอย่างอยู่ข้างล่างน่ากลัว
แล้วตักข้าวเออเอออื
ได้ยินเสียงบางอย่างโอ้ไม่อยู่ข้างบนนั่น
ม
ฉันปวดหัวมากจริงๆนะ วิญญาณเยอะมากในห้องนี้พวกเขาไล่ฉันออกมา ก็ซิล่าสตรีมมิ่งดูได้ไม่จำกัด
เอาเลยใส่ปากเลยว่าเคี้ยวหน่อยนะคะเคี้ยวหน่อยนะคะ
ทุกที่ทุกเวลา บน iOS และ Android
เคี้ยวหน่อยนะคะ
เอ้ย ชีวิตวันวันพันกว่าเรื่อง วีวอวีวอวีวอถ้าจะตุยขนาดเนี้ย ไปปั๊มความสุขกันทันทีที่เมืองน่าเที่ยวเด้ คำแรกติดใจคำต่อไป เมื่อกี้น้องเขาเศร้าจริงๆใช่ปะ เศร้าแล้วล่ะ สุขจนเหนื่อยหลับปุ๋ยเลย สุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยว อย่าลืมวางแผนที่เมืองน่าเที่ยว .com
คุณกำลังชมก็ซิล่า
เพื่อเดินเล่น หาดทรายและเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางเดินในชนบทที่ยาวที่สุดของประเทศ ไมเฮดเป็นประตูสู่การขยายตัวอย่างต่อเนื่องของอุทยานแห่งชาติ
เอายกนิ้วด้วยยกนิ้วเลยอร่อยนะยกโป้ด้วย ยกโป้ยกโป้
ของเขาโจที่กว้างใหญ่ทำหน้าที่เป็นฉากหลังที่สมบูรณ์แบบสำหรับหน้าผาแผ่นหินสีดำที่มีฟอสซิลอยู่ภายในเสมอ ที่จริง
เอาแขนเด้อคอยเด้อ
ทรายสีทอง และอ่าวที่อยู่ในช่องแคบเบสดอย
ค่อยๆลูกค่อยๆเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนเคี้ยวให้ละเอียดก่อน เคี้ยวให้ละเอียดก่อนเคี้ยวให้ละเอียดก่อน
มีเขื่อนกันคลื่นที่ชายหาดกรวดคล้ายคอล็อก ซึ่งเป็นเส้นทางเดินป่า
เคี้ยวก่อนเคี้ยวให้หมดในปากก่อน
เรือขนาดเล็กที่
อืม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 ก่อนลูก
ตั้งแต่ยุคที่พวกแองโกลซอกซอนเข้าปล้นพื้นที่
อืมอร่อยอ่ะยกโป้ด้วยอร่อยนะยกโป้
ทรายหิน
ยกโป้อร่อยไหมคะ
และ
อร่อยพูดดังๆอร่อย
เดินรอบเป็น
พูดอีกพูดอีกอร่อย
ที่
อร่อย
พูดขึ้นในเวล ชายฝั่งเอสเวียเป็นหนึ่งในที่เส้นทางไกลที่สุดในสหราชอาณาจักรมันยาวเกือบ 60 กิโลเมตร